ขอบคุณครับ
มีกับพี่มี
นี่เหรอครับ
ข้างบนนี่ไงพี่
เย็ดเป็ด
พี่ไปวางก่อน
เดี๋ยวผมถือไปที่เดียวกันเลย หมดแล้วครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยมันเยอะจริงวะ
9 กล่อง
เหี้ยเยอะมาก นี่คือทุกสิ่งอย่างที่เขา มีในร้านที่เขาจะทำมาเป็นข้าวกล่อง ข้าวหน้าให้เราได้ช่วงนี้ เขาก็ทำหมดเลยสินะ ดู ยังไม่หมดอยู่9 จาน คงต้องใช้คำว่าเลิกตกใจโวยวายฟูมฟาย แล้วก็ เริ่มกันเลยดีกว่าครับ เชี่ย ข้าวหน้าลิ้นวัว ไส้กรอกชีสบลูโกกิ หมูชาชู เนงิเฮ้ยเนงิ เนงิเนงิจำได้เนงิจำได้ ติดมัน ไส้กรอกหมูอ๋อไส้กรอกมี2 อัน ไส้กรอกชีสกับไส้กรอกหมู ติดมันติดมันกับติดมัน หมูกับเนื้อเหรอ N ติดมัน M ติดหมูกับเนื้ออ๋อโอเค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  หินอ่อน เนื่องจากสภาพเปิดกล่องมาน่าจะตลกตลกนิดนึงครับเพราะว่าเมื่อกี้มันกลิ้งนะมันมาแบบกิ้งกิ้ง กิ้งกิ้งคือกูรับมาแล้วกูก็เทแล้วกิ้งลงพื้นนี่แหละไม่มีแค่นี้นะครับมีอีก น้ำซุป มีน้ำซุปให้ด้วย แล้วก็ ซอสเหรอน้ำจิ้มอย่างเงี้ยเหรอ น่าจะเป็นน้ำจิ้มนะ ในถุงเนี่ยเยอะมากน้ำซุปมีก็มีจำนวนข้าวเลย น้ำยาใหญ่ น้ำยาใหญ่ย้อย เอาอะไรก่อนดีทางบ้านครับทางบ้านอยากลองชิมอะไรครับอยากดูอะไรก่อนไหนลองพิมพ์เข้ามาเลยครับ อ่ะ ไม่มีใครตอบก็ เอาที่ชอบที่สุดก่อนแล้วกัน โอ้เยอะไปหมด เหมือนเล่นแบบจิ๊กซออะไรอย่างเงี้ยติดติดติดใครจะไปทางไหนจะไปก่อนเลยไปตาดีบา โอ้ย ไม่ใช่ใจเย็นลูกใจเย็น เนี่ยแค่นี้เองง่ายๆว้าว ข้าวหน้าเลี้ยนวัว มาโหกิน ดีมากอะ หัว ใช้หอมผัดนะครับ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ฉันรักเธอ gurugyuu ไอ้เหี้ย ตั้งแต่งองแงมาเลยนะ buffet ร้าน buffet ปิดไม่มีกินเลยจะอดตายอยากจะตายจะดิ้นตายทำยังไงดีชีวิตแย่จริง แล้วมันก็มา เจอ อยากจะแบบกินแต่หน้าแล้วไม่กินข้าวได้ไหม ได้รู้สึกเหมือนแบบ ไอ้นี่หน่อย เขาก็เข้าใจทำเนอะ โหเฮียพูดอะไรไม่ออกเลยอะเฮียมันอร่อยโคตรอร่อย อ่ะข้าว กินกับข้าว น้ำจิ้ม ต้องรู้ให้หมด แต่เมื่อกี้พูดอะไรไม่ออกดีนะ ไม่เคยกินกับข้าวเขาเลยนะ ไปร้านเขาไม่เคยแบบสั่งเอาข้าวด้วยหรืออะไรเงี้ยไม่เคยหรอก ข้าวซอส แล้วในซองนี่คืออะไรอ่ะ พริกเหรอ ไม่เอาอ่ะไม่ใช่ทาง gurugyuu ปกติเรากินตั้ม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 หมดใช่ไหม ไม่ให้ buffet ไง กูขอดื่มด่ำทุกๆกล่อง แบบไปเรื่อยๆได้ไหม ขิงดองอร่อย บาย เอาไปเอาอะไรดี กินของดีก่อน เนงิ ข้าวหน้าเนงิในตำนานนะครับ เนื้อสไลด์บางที่ใครๆก็โอ๊ย โวยวายอีกแล้ว เนื้อสไลด์บางที่ใครๆก็รัก พอบอกติดอันนั้นน่ะมันต้อง โหยโหยโหยหาความรักความเมตตา มันจะย่างเสร็จใช่ป่ะบังป่ะอ่ะให้ดูก็ได้ อันนี้บังหรืออันไหนบังวะ อันนี้ถูกแล้ว คุณไส้กรอกชีสบังนะฮะคุณต้องเลื่อนไปนะครับ เห็นป่ะไม่เห็นดิไม่ต้องดูว่ากูจะแดก ปกตินี่ไอ้ข้าวไอ้เนงิเนี่ยคือแผ่นใหญ่ใช่ไหมวางแล้วก็เอาหอมซอยปุ๊บปิดพับพับพับ มันมาเป็นข้าวให้เรา อ๋อลืมหอม น่ารสชาติแปลกๆขาด signature ของมันนี่เอง เอาใหม่คำนี้เอาใหม่ โห ดีอ่ะ เฮีย ข้างหลังโควิดไปแล้วยังมีเมนูพวกนี้อยู่ไม่ต้องไปก็ได้นะร้านเนี่ยเจ๊งนะฝั่งผมบอกเลย จะมีใครรู้ไหมเนาะ แมว ไม่ คุณต้องรับผิดชอบสิ่งที่คุณเริ่มไว้ฉะนั้นอย่าไปหงอยอย่าทำตัวหงอยเศร้าสร้อยช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็จริงแต่โควิดไม่สามารถทำอะไรคุณได้ถ้าคุณมีกำลังใจที่ดีพอ อุ้ยอ๋ออันนี้เป็นอะไรวะ ไส้กรอกชีสครับผม มีความแตกต่างออกไปนะครับที่ อันนี้เป็นชายเท้า ชายเท้า โอ้โห อย่างนี้นะข้าวนี้ อะไรวะเบื่อ โง่ไส้กรอกทิ้งโคตรอร่อยเลยเฮีย อ๋อรู้แล้ว ที่เราไปกินที่ร้านแล้วเราไม่เคยรู้สึกว่าชีสมันละลายแบบนี้เพราะว่าเรากินเร็วมาก <laughs> มันยังไม่สุก ไอ้เหี้ยแบบนี้นี่เอง ข้าวหน้าหินอ่อน มันจะไม่สวยเพราะว่า อันนี้เมื่อกี้มันน่าจะกิ้ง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 อยู่จำได้ มีคำถามนะตั้งแต่มานานแล้วว่า ช้อนกูใหญ่ไปหรือยังไง เฮ้อ สร้างแต่เรื่อง เขาอะเหรอมึงอะ ครับขอโทษครับ โอ้โห แบบติดมันด้วย นี่นะ อ้ำๆเลยอ้ำๆ แบบ รสชาติมันแบบ ไอ้เหี้ย โอ้ยดีอ่ะดีมากบลูโกกิ เฮียดูดิ เธอดูสิเธอ เนื้อบูโกกินี่ก็เป็นเนื้อที่แบบ เฟี้ยวอยู่นะ สั่งบ่อยอยู่ ฉันรักเธอ โอ้ย อยากเอาแต่หน้ามันกินให้หมดเลยอ่ะ ขออีกอันนะเอานี้นะเอานี้นะ ไอ้เหี้ย เฟี้ยว ที่สำคัญไม่เหนียวเลยไม่แห้ง เฮ้ยเออจริง เนื้อไม่เหนียวไม่แห้งแบบอันนี้เลย ใช่ โอ้ มันรู้สึกตอนจะหมดแล้วอะ ตอนนี้นะครับก็กลับมา3กล่องสุดท้ายแล้ว3กล่องนี้ เพิ่งสังเกตว่าตอนนี้เราเข้าโซนของ หมู ทำตัวเป็นหมูอีกสัตว์เอ้ย หมูแรกของเราก็คือ หมูติดมัน อะไร ไม่อิ่มเหรออู้ท้องร้องเหรอ อยากแบบ กระเทียมอ่ะ โน่น จิ้มราดนะอะไร พริกลงนะกระเทียม หมูติดมันเลี่ยนนะ มันเลี่ยนเพราะมันด้วยตัวหมูไงฟิวหมูนะ เดี๋ยว ต้องแบบ คนไทยอ่ะ มันตัดเต็มนะต้องแบบ ถึงพริกทิ้งถึงเครื่องถึงรส ต่อไป โห เขาแบบข้าวหมูติดมาอันนี้ขึ้นมาแล้วแบบซอสหม่าล่าไอ้ก๊อฟเงี้ย ยัดเด้อ เดี๋ยวก่อน วันไหนตื่นเช้าแวะไปหามัน หมูซาซู ชาชูนะโอ้โห เธอดูสิ โอ้เราอยากให้มันอยู่อย่างนี้ต่อไปเราไม่อยากกินแล้วอะเรารู้สึกว่ามันสวยงามอะ หมูสวย ทุกกูว่าอันนี้น่าจะเลี่ยนกว่าด้วย ลองดิเอ้ยก็ลองดิไม่ยากอะไรวะ พริกที่เขาให้มานะฮะ นี่นะฮะผม ซองเล็กอย่างนี้กูละสงสารคนแพ็คเหลือเกิน อยากสัมภาษณ์คนแพ็คอะว่าคนแพ็คเขารู้สึกยังไงเขาแบบเขาบ่นอะไรหรือเปล่า เฮ้ยแต่ซองน่าเก็บนะกำลังดี โรยพริกลงไปนะฮะ โอเค ตามด้วย ซอสนิดหนึ่งนะฮะ โอเค ต่อไปก็ตักเข้าปากนะครับ โอ้ยเกะกะ เฮ้ยต้นหอมหน่อยต้นหอมหน่อย ไป ตามคาด ให้เลย พริกซอสนี่ ดอย เผ็ด เผ็ดเลย ไอ้เหี้ย ช่วงนี้อ่อนโยนไม่กินเผ็ดโอ้โหเผ็ดอาย เหี้ยอะไรของมันเนี่ย เป็นอะไรทำไมชอบสบถ สังเกตไหมครับ สังเกตไหมผมจะเป็นคนที่สบถบ่อยมาก รายการของเรานะฮะไม่เหมาะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า20ปีนะครับ ต้อง20เลยอะแม่ง18ไม่ได้หรอกพวกแม่งคิดไม่ได้ ต้องแบบเด็กมหาลัยแบบที่แบบ สักปี3ปี4อะดูได้ นะปี1ปี2สมองกำลังแบบเรียนรู้กำลังจดจำไง พวกเด็กเพิ่งโตไงไม่สมควรจะ ดูรายการเรา ก็เป็นแบบน้ำได้เงิน ก็ เอาเป็นว่า พูดง่ายๆนะ gurugyuu ครับ Facebook gurugyuu GURUGYUU เดี๋ยวให้ดูก็ได้ อันนี้ สั่งเลยอร่อยทุกอย่าง เฮ้ยเฮียมันดีจริงว่ะ มีความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ที่ร้านgurugyuu เลยอ่ะเหมือนแบบได้กินได้ทุกอย่างของเขาแบบดีอ่ะโอ้ยอยากกินน้ำอีก แต่อิ่มแล้วอิ่ม ขอบคุณgurugyuu ครับที่ส่งอาหารดีๆอย่างนี้มาให้เราชิมมาให้เราทานมาเพิ่มพลังให้เราในวันหยุดแบบนี้ในวันที่เราต้องอยู่บ้านต่อสู้เราไม่ได้ออกกำลังกายเลย สัตว์เศร้า เฮ้ยขอบคุณร้านเปิดเมื่อไหร่กลับมาเปิดเมื่อไหร่โลกกลับมาสู่สภาวะปกติเมื่อไหร่เราจะไปกินคุณเราจะไปกินคุณเอง สนับสนุนให้คนอ้วนดูดี ขอบคุณ Fatandfurious แล้วพูดถึงก๊อฟบ่อยช่วงนี้คิดถึงมันเหรออยากกินมาล่าหรือเปล่าน้องหมูปิ้งก็น่ากิน ขอบคุณBB Plus ครับ BB Plus หมดแล้วไม่ได้กินเลยนี่หว่าว่ะใช่จริงๆนะช่วงเนี้ยถ้ากด BB Plus ทุกวันนะวันละ2เม็ด2เม็ด2เม็ดแค่นี้ก็เหมือนแบบไปออกกำลังกายแล้วอะเฮียมันก็นี่ก็ช่วยได้เยอะนะ งั้นตัวไม่กลมงี้หรอก ขอบคุณ Monkey gym ผู้สนับสนุนร่างกายดีๆที่ตอนนี้ไม่ได้เข้ายิมเลยจริงๆเฮ้ยเศร้า พบกันใหม่โอกาสหน้าชอบถูกใจยังไงกด Subscribe บอกเพื่อนบอกต่อแชร์ออกไปเยอะๆฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย see ya see ya bro.